เอ้ยนี่มันพี่เอี้ยงหรือเปล่าเนี่ยผมยาวๆเหมือนพี่เอี้ยงสยามเอนเดโลไงก็ไม่รู้เลย พอเห็นผมออกมาจากหมวกนี่ผมคิดถึง
ฮะ พี่เอี้ยงแกจะขี่ได้เหรอพี่
นะครับ โอ้โหแกอายุห้าสิบหกนะ นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ผมเห็น แกเติม
แต่แกกินเบียร์อย่างกับคนอายุยี่สิบ
ตลอด
ครับสวัสดีครับอ่าขอบคุณร้านสองล้อมากเลยครับร้านสองล้อ
ทูวิวขอตัวกลับก่อนนะครับ
อ่า ทูวิวนะฮะร้านสองล้อ
ใครจะสนใจยางเอ่อ
ยางครับคอนติเนนตัล
yes sir มิชลินมิชเลอร์
มิชลิน มิชเลอร์
ถามน้องเออแกมีหมดอ่ะ
มีหมดนะ
ก็แกมีผลิตภัณฑ์
มีแต่หมด
เป่ารองเท้าเป่าหมวก
อ๋อ
เป่ารองเท้าก่อนแล้วไปเป่าหมวกกลิ่นเท้าจะได้เหมือนกับกลิ่นหมวก
เออ ใช่
นะครับ
ฮะ
อ่า
แต่บ้าใครไปเป่าวง
เดี๋ยวสินค้าตัวนี้ก็จะมีให้ทดลองใช้เย็นนี้นะครับถ้าเกิดใครแบบอยากต้องการทำความสะอาดหมวกของตัวเองลองดู
เออ อ่าให้ทดลองใช้ครับ ใครคิดว่าตีนเหม็นที่สุดครับมามาเลยเราท้าครับครับเครื่องนี้สามารถทำให้หอมได้ ครับ อ่าเครื่องนี้ขอท้าครับใครคิดว่าพี่เพื่อนๆนะเพื่อนๆบอกว่าเหม็นมากเวลานอนกับแกนี่เหม็นมาก นะครับ อ่าเรียบเรียบทางด่วน เลยร้านดรไบค์แล้วร้านดรไบค์อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนั้นและ ซี ดี ซี อยู่ตรงไหน ออกไปตรงนู้นนะครับออกไปลานหน้าหน้าครับ
ออกไปตรงโน้นนะออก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 ไป
ออกไปลานด้านหน้านะครับ รบรบกวนพี่ๆนิดนึง
ออกไปตรงเขาลูกนั้นเลยครับ
ครับ ไม่ใช่ครับอ่าขอขอขอรบกวนครับเพราะเดี๋ยวเราจะเล่นเกมต่อไป
จุดหมุนแล้วครับ
ครับ
ไปครับ ปึ๊บ
พี่เอี้ยงครับพี่เอี้ยง แม่นึกถึงพี่เอี้ยงผมจริง
โอเคสวยงามครับมาครับมาครับวางโป๊ะ ลงไป
โอ้โหสวยงามสวยงาม
ลงไป จอด